สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณเปลวสีเงินเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่าไม่มีอะไรนอกจากตีรวนก็ขออนุญาตคุณเปลวสีเงินหยิบยกบทความของท่านนั้นมาอ่านให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้รับชมรับฟังกันนะครับ รายละเอียดที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้มีแบบนี้ครับบอกว่าบุคคลจะเป็นเช่นใดดูได้จากพฤติกรรมของเขาเห็นได้ชัดเลยจากพรรคก้าวไกลและแก๊งตอนกกตยังไม่ประกาศรับรองเลือกตั้งก็บอกว่าร่วมสองเดือนแล้วนานไปความล่าช้าทำให้ประเทศชาติเสียโอกาสในการที่จะมีรัฐบาลเข้าไปบริหารงานเร็วๆนี่เข้าตำรารักชาติจนน้ำลายไหลแต่พอพิธาไม่ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาให้เป็นนายกเท่านั้นแหละพรรคก้าวไกลพรรคเป็นธรรมบางคนในเพื่อไทยกระทั่งนิดาโพลบอกว่าให้เสนอชื่อพิธาให้รัฐสภาพิจารณาไปเรื่อยๆจนครบสิบเดือนซึ่งสวจะหมดอำนาจโหวตนายกตามบทเฉพาะกาลในรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง นี่เข้าตำราคอหยักหยักสักแต่ว่าเป็นคนก็เพื่อประโยชน์ตัวเองเป็นที่ตั้งทั้งนั้นตอนจะเอาก็อ้างเพื่อประเทศชาติเร่งจะเอาตอนจะเสียแต่ไม่อยากเสียก็อ้างผมเป็นพรรคอันดับหนึ่งประชาชนสิบสี่ล้านเสียงเลือกมาจะยื้อต่อไปอีกสิบเดือนคือกูจะเอาให้ได้และที่อย่างนี้ทำไมก้าวไกลไม่คิดในด้านประเทศชาติเสียโอกาสบ้างเลยล่ะเห็นอ้างสัจจะอ้าง เอ็ม โอ ยู ปล่อยพรรคเป็นปลิงเกาะขาเพื่อไทยประเทศชิบหายช่างมันขอให้กูต้องได้เป็นรัฐบาลด้วยเท่านั้นเป็นพอที่อย่างนี้ก้าวไกลทำลืมสัจจะในหมู่โจรเฉยเลยความจริงเป็นบุญประเทศด้วยซ้ำถ้ายังตั้งรัฐบาลกันไม่ได้ก็ยังมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารักษาการบ้านเมืองไว้ใจได้สวจะหมดวาระในเดือนพฤษภาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในความหมายยื้อกันไปเรื่อยๆสิบเดือนก็พอดีลุงตู่เป็นนายกครบหนึ่งทศวรรษก็เป็นที่มหัศจรรย์ยิ่งที่คนถูกประณามว่าโง่ทำประเทศล้าหลังว่าเป็นเผด็จการว่าเป็นผู้นำรัฐบาลที่ล้มเหลวกลับอยู่ยาวนานถึงสิบปีและในสิบปีนั้นสร้างสรรค์พัฒนาจนประเทศชาติมั่นคงทั้งด้านการเงินการคลังการลงทุนโดยเฉพาะด้านอุตสาหกรรมนวัตกรรมจนไทยติดอันดับโลกนับไม่ถ้วนแต่ก็นั่นแหละความดีความรักความชอบจะให้อยู่เหนือครรลองบ้านเมืองก็ไม่ถูกนั่นคือเมื่อถึงวาระคนเก่าต้องไปคนใหม่จะมาก็ต้องให้เป็นไปตามนั้นผมไม่เห็นด้วยทั้งมองว่าการที่ใครใช้ความหน้าด้านกว่าเป็นตะกรวดขวางการให้มีรัฐบาลใหม่ตามกาลอันควรนั้นไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ เอ็ม โอ ยู นั้นเข้าใจกันซะให้ชัดมันไม่ใช่กำไร อี เอ็ม ติดข้อเท้าผู้ต้องหาที่ผู้ต้องหาต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขเป๊ะๆหรอก เอ็ม โอ ยู นั้นเขาเข้าใจกันทั้งโลกว่ามันคือข้อตกลงว่าด้วยสัญญาต่างคนต่างหลอกหรือพูดกันอีกทีสัญญาแก้เขินในการได้พบปะพูดคุยกันได้ยินการเมืองระหว่างประเทศประจำใช่ไหมประเทศนั้นกับประเทศนี้ทำ เอ็ม โอ ยู ตกลงจะซื้อสินค้าประเภทนั้นประเภทนี้ต่อกันปีละเท่านั้นเท่านี้ล้านล้านบาทคนไม่รู้ได้ยินก็ตาโตโอ้โหประเทศโน้นล้านล้านประเทศนี้ล้านล้านอย่างนี้ประเทศไทยขายของได้รวยตายห่าแต่ไม่มีหรอกตกลงจะซื้อแต่วันเดือนปีไหนและชาติไหนไม่มีข้อผูกมัดหรอกนี่แหละคือ เอ็ม โอ ยู ทางการเมืองหลัก จะทึกทักเป็นสัจจงสัจจะบ้าบออะไรที่ไหนมี การเมืองเพื่อประเทศชาตินั้นจะให้ผลประโยชน์เฉพาะตัวเหนือกว่าผลประโยชน์ประเทศชาติก็ไม่ได้ฉะนั้นไม่มีใครเขาเอา เอ็ม โอ ยู มาเป็นก้อนหินผูกขาติดกันตกน้ำแล้วต้องจมตายไปด้วยกันหรอกด้อมส้มนักวิชาการและสื่อบางสำนักเห็นเพื่อไทยเชิญห้าพรรครัฐบาลปัจจุบันไปคุยพากันทำตัวเป็นพยาธิในรูทวารก้าวไกลยก เอ็ม โอ ยู เป็นสัจจะบ้างไปค้นคลิปตอนหาเสียงมีเราไม่มีลุงมีเราไม่มีเผด็จการบ้างมาค้ำคอเพื่อไทยเพื่อไม่ให้ไปจับขั้วตั้งรัฐบาลทั้งแปดพรรคมันตายโคมตายด้านไปแล้วต้องชมหมอชลน่านเขานะเที่ยวนี้การดำเนินงานการพูดจาสมภาวะสมภูมิคู่ควรกับการเป็นหัวหน้าพรรคมีเหตุอดทนอดกลั้น แยกแยะได้ระหว่างประโยชน์พรรคประโยชน์ชาติโดยให้อยู่ในกรอบเงื่อนไขแปดพรรคพูดง่ายๆว่าไปทีละขั้นทีละตอนแต่การเป็นผู้ใหญ่ไม่ทำอะไรเอาแต่ได้ก็ทำให้เพื่อไทยตกอยู่ในภาวะกรรมตามสนองพอสมควรเคยทำม็อบผู้อื่นมามากตอนนี้ก็เลยโดนมั่งถูกด้อมส้มบุกละเลงเละถึงพรรคแถมนักวิชาการและสื่อบางสำนักขัดใจหันไปลากไส้พฤติกรรมเพื่อไทยในอดีตออกมาประจานทีละขดสองขดเพื่อไทยก็ต้องทำใจนะและควรต้องทำความเข้าใจกับคำว่ากรรมเก่าชดใช้กรรมใหม่อย่าก่อให้ถ่องแท้วันนี้ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเห็นว่า แปด พรรค สามร้อยสิบสอง เสียงจะประชุมกันก่อนถึงวันโหวตนายกรอบสามพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมดูท่าแล้วคงต้องเลื่อนไปก่อนเพราะมีนักวิชาการเขาไปร้องกับสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินว่าที่การประชุมรัฐสภาเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคมลงมติว่าการเสนอชื่อบุคคลให้รัฐสภาเห็นชอบเพื่อแต่งตั้งเป็นนายกถือเป็นญัตติซึ่งต้องปฏิบัติตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ สี่สิบเอ็ด ซึ่งกำหนดว่าญัตติใดที่ตกไปแล้วห้ามนำญัตติซึ่งมีหลักการเช่นเดียวกันขึ้นเสนออีกในสมัยประชุมเดียวกันนั้นเป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของผู้ร้องเรียนจึงขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณาแล้วก็เห็นด้วยกับคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญชะลอการพิจารณานายกออกไปก่อนจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยก็น่าจะวันนี้ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินจะยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญฉะนั้น ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมอาจไม่มีการโหวตนายกแม้มีการโหวตต่อให้เพื่อไทยเสนอเทวดาเป็นนายกแต่ถ้ายังมีก้าวไกลร่วมเป็นรัฐบาลก็ไม่ผ่านความเห็นชอบรัฐสภา เรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความนั้นในความเห็นผม no problem โอกาสที่ศาลจะไม่รับเรื่องมีถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ร้องประวิงเวลาไปอย่างนั้นเองผมว่านะมันเป็นการเอาข้อบังคับมาเหนือกว่ารัฐธรรมนูญอย่างที่อ้างกันตรงไหนและมันจะละเมิดสิทธิเสรีภาพบุคคลตรงไหนรัฐสภาเป็นองค์กรนิติบัญญัติมติที่ประชุมวันนั้นเป็นมติเห็นชอบร่วมกันของรัฐสภาต่อกระบวนการเสนอชื่อบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกซึ่งต้องพิจารณาให้ความเห็นชอบตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่งไม่ใช่เฉพาะกับตัวนายพิธาโดยตรงดังนั้นจะโมเมว่านายพิธาถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพไม่ถูกต้องจริงๆแล้วตามมาตรา สองร้อย เจ็ดสิบสอง ไม่มีตรงไหนต้องสงสัยเลยเพราะเห็นชัดๆว่ามีสองวรรควรรคแรกบอกให้เสนอชื่อให้สมาชิกรัฐสภาโหวตเป็นนายกได้คะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งคือสามร้อยเจ็ดสิบหกขึ้นไปก็ได้เป็นนายกเสนอพิธาแล้วได้รับความเห็นชอบไม่มากกว่ากึ่งหนึ่งการโหวตนายกตามวรรคแรกก็จบไปแล้วที่ดันทุรังกันจะเอาชื่อพิธามาเสนอมาอีกทั้งที่ประชุมองค์กรนิติบัญญัติมีมติไปแล้วว่าไม่เห็นชอบที่ไม่เห็นชอบไม่ใช่ว่าจะเสนอชื่อนายพิธาอีกไม่ได้เสนอได้แต่ต้องทำตามขั้นตอนคือเมื่อตามวรรคหนึ่งไม่ผ่านก็ต้องดำเนินการตามวรรคสองของมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองที่ว่าต้องประชุมร่วมกันสองสภาโดยพลันคือขั้นแรกสมาชิกรัฐสภาเสนอให้รัฐสภามีมติยกเว้นไม่ต้องเสนอชื่อนายกตามบัญชีหมายถึงให้เสนอชื่อคนนอกเป็นนายกได้ขั้นที่สองเมื่อรัฐสภาด้วยเสียงห้าร้อยให้ยกเว้นได้ตอนนั้นแหละกลับไปทำตามวรรคแรกได้คือจะเสนอชื่อคนนอกให้โหวตก็ได้จะเสนอชื่อนายกตามบัญชีพรรคก็ได้รวมถึงพิธาที่สอบตกรอบแรกไปแล้วด้วยแล้วแบบนี้หนึ่งร้อยสิบห้าอาจารย์ต้องเข้าชื่อเป็นหางอึ่งออกแถลงการค้านให้ชาวบ้านหยันไปเพื่ออะไรมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองมีสองวรรควรรคแรกตันแล้วก็หลับหูหลับตาจะดันกันเข้าไปอยู่นั่นแหละทั้งที่เขาบอกเมื่อวรรคแรกตันก็เปิดวรรคสองเป็นทางให้เดินอยู่ทนโทษต้องโง่เบอร์ไหนนะถึงจะได้ฉลาดงมโข่งกันอยู่แค่นั้นเอาล่ะแค่นี้คงเข้าใจกันนะไม่ต้องไปสับสนกับการตีรวนของพวกก๊วนส้มเมื่อพรรคอันดับสองตั้งไม่ได้ก็ให้ภูมิใจไทยพรรคอันดับสามเขาตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบวกหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดมันก็ตั้งสามร้อยยี่สิบเก้าเข้าไปแล้วเมื่อไม่มีก้าวไกลร่วมจะเอาจากสวอีกเท่าไหร่ขี้เกียจเขาจะรีบทูลหัวทูลเกล้าให้ด้วยซ้ำนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกับเรื่องราวของการโหวตนายกรัฐมนตรีกับเรื่องราวทางการเมืองในประเทศไทยก็ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับตกลงแล้ว ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นจะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีกันอีกรอบหนึ่งหรือไม่หรือว่าต้องเลื่อนกันไปก่อนก็ติดตามรอดูแล้วกันนะครับนี่คือสิ่งที่คุณเปลวสีเงินนั้นได้เขียนให้ข้อคิดให้ข้อมูลสำหรับเรื่องการเมืองในประเทศไทยใครอยากอ่านบทความของคุณเปลวสีเงินทุกวันแบบนี้เนี่ยครับเข้าไปที่เว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ดอท เน็ต นะครับทุกเช้าคุณเปลวสีเงินนั้นจะเขียนบทความให้ท่านได้อ่านให้ท่านได้ติดตามกันครับ